อืม
ขอบขอบคุณพระเจ้านะครับเนาะ ผมผมก็ หลายหลายครั้ง ผมก็อยากจะขึ้นมาที่นี่นะครับ อยากจะเป็นพยานชีวิตแต่ แต่ใจผมมันยังยังอายๆนะครับ แต่แต่ในในในด้านในด้านไม่ดีมีผมมีสองด้านนะครับ ด้านไม่ดีผมผมอาจจะใครอาจจะเจอไปเจอในผับในบาร์ผมอาจจะอยู่หน้าเวที ถ้าที่ผมก็ไปผมก็ไปเปรียบเทียบดู ว่าบางครั้ง ผมมาอยู่ที่นี่แค่ยี่สิบสามสิบคนผมอายทำไมไม่ แล้วไปอยู่ในผับ เป็นคนเป็นร้อยผมไม่อายผมเป็นผมเป็นดีเจเก่านะครับ
อืม
ดีเจเป็นดีเจเก่ามาสามปีวิ่งเอานักร้องเก่ามา วันนี้ผมอยากจะเป็นพยานชีวิตวันนี้คือ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ ที่ทรงเลี้ยงดูผมตั้งแต่ผมยังเล็กจนโต ขอบคุณพระเจ้า เมื่อก่อนผมอยากจะอธิบายคือตอนตอนเล็กๆผมไม่ครอบครัวฐานะผมจนมากครับ อยู่อยู่บนดอยบนเขานะครับ ผมเป็นคนดอยคนหนึ่ง บนเขาเลย ไม่มีไม่มีไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยใช้ตะเกียงจุดณณจุดนั้นผมตอนนั้นผมพ่อแม่ผมก็มีมอมอไซค์ก็ไม่เคยมีเลย ก่อนก่อนที่เล่าให้ผมว่าตอนผมไปเกิด ใช้เวลาสองวันนะครับ ผมไปเกิดที่โรงพยาบาลให้ผม ผมก็ต้องขอบคุณแม่ณจุดนี้ แล้วผมก็ไปคลอดลูกไปคลอดที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลรัฐบาลแล้วกลับมาไปอยู่บนดอยได้เจ็ดแปดปี แล้วผมก็ย้ายมาอยู่ในในในเมืองตรงมาตั้งแต่ชีวิตบนดอยนะแต่พูดพูดไม่ชัด แต่ก็จะแต่ก็จะพยายามแต่ผมเป็นคนไม่อายคนนะ ครับ บางครั้งผมก็ บางครั้งผมก็คิดคิดแต่ศีลคิดคิดแต่ไฟหาแต่จิตวิญญาณไฟไฟหนึ่งหนังไฟเนื่องหลังคือด้านเงินทองนะ ผมสู้ อดทนมาเกาหลีมาเกือบจะห้าปี ตอนนี้ผม รู้สึกว่าอิ่มตัวนะครับ อิ่มตัวคือด้านด้านการเงิน
เมน
เพราะผมเมื่อก่อนจากแต่ก่อนไม่มีอะไรนะครับแต่แล้วผมย้ายย้ายมาที่บ้าน ตอนนี้พ่อแม่ผมก็เริ่มโอเคทุกอย่างครับไม่ว่าที่ดินรถบ้านอะไรผมก็ ไม่ไม่น้อยกว่าเขาแล้ว
อืม
<laughs> ขอบคุณพระเจ้า
เมน
โสดไหมโสดไหม
ครับฮะ
โสดไหมครับ
โสดครับโสด โสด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 แต่แต่
มีทุกอย่างพร้อมแต่สด
มีทุกอย่างละ
แต่โสดต้องถือว่าความโสดก็คือบางครั้งผมก็ว่าไปกับผู้พอดีมีเพื่อนเป็นหมอลำเนาะ ผมหมอลำเขาจะเป็นไม่แมนเท่าไหร่ผมผมว่าติดเขาไปว่าเขาว่าผมว่าผมไม่แมนแต่ที่จริงๆผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับแต่แค่เป็นเพื่อนเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมอุดมการณ์เฉยๆ
อืม
แต่
ผมแมนนะครับ
เพื่อหาเงินผมแมนนะครับ แมนนี่หรือแมนร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม คืออยากจะขอบคุณพระเจ้าคือปีที่แล้ว ผมลามาเกาหลีห้าปีนะครับผมมีทั้งมีทั้งท้องมีอะไรมีไปเปลี่ยนลงมาไปทั่วหมดเลย ผมมาตอนนี้ผมไม่มีเงินเงินอะไรเลยครับ เพราะทุกอย่างผมก็อธิษฐาน อธิษฐานพระเจ้า ด้านด้านครอบครัวผมว่าพ่อแม่เป็นคนเชื่อทำถวายสิบรถทุกเดือนเลยครับ ถวายสิบรถแต่พ่อแม่พ่อไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ผมก็อนาคตว่าผมก็โอนเงินกลับไปพ่อแม่แม่ก็จะทำเป็นถวายสิบรถแล้วก็ไปแจกให้อาจารย์อย่างนี้ ครับแล้ว แล้วผมก็อนาคตผมก็ว่าว่าจะทำไม่ได้
อาเมน
ครับผมแต่ตอนนี้ผมยังยังยังทำไม่ได้นะครับ และอยากจะอยากอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรในด้านการงานเลยก็คือ ในด้านการงานก็คือที่ทำงานเกาหลีก็คือมาเจองานโรงงานตัวนี้ ก็รู้สึกว่าโอเค แต่ว่าทำงานเหนื่อยแล้วก็เถ้าแก่ใจดีเถ้าแก่ก็ถือคิด ถือถือคิดเหมือนเหมือนเป็นอาจารย์อยู่อยู่โซว่างๆบอกว่าให้ไปเที่ยวโบสถ์
อืม
แล้วไม่มีคำเท่าที่ผมเจอมาก็คืออิสระมากทำแบบชิวๆทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่มีความกดดันไม่มีอะไรนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเอานี่โดดไปด้วย
ครับ แล้วก็แล้วโคตรแบบว่าผมพูดได้ว่าโคตรชิลเลยครับ <laughs> จนจนทุกวันนี้ผมขึ้นไปตำแหน่งหัวหน้างานนะครับขอบคุณพระเจ้าตำแหน่งหัวหน้างาน
อาเมน
ครับ
รับไหม
แล้ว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 เงินเดือนที่ที่ผมได้ก็คือสามล้านอัดต่อเดือนครับไม่ลด
อาเม น
ขอบคุณพระเจ้า
ครับผม
เออ
ครับ ครับและแล้วสิ่งสิ่งที่พระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ก็คือ ผมผม ผมมาเกาหลีได้สี่ห้าปีปีที่แล้วล่าสุดซื้อไปที่ดินแปลงใหญ่สุดสี่สิบไร่
อาเมน
ราคาราคาสองล้านครับกับน้องชายสองคน แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าอวยพรก็คือ ซื้อปุ๊บไม่ไม่ทันได้สองสองอาทิตย์เลยครับเขามาให้ราคาสองราคาสองเท่าราคาที่ซื้อ
โอ
สี่ล้าน
้
ครับสี่ล้านเขาให้ห้าล้านผมไม่ขายสิบล้านผมก็ไม่ขาย
อืม
ผมเรียกว่าเขาจะมาเป็นจะมาทำเป็น
รีสอร์ท
ท่าทราย พอดีมาติดเหมืองครับพอดีมาทำท่าทรายผมว่าให้คุณให้ราคาเท่าไหร่ผมไม่ขาย
อืม
ผมก็เลย ปล่อยเขาเช่าผมจ่ายเดือนปีละแปดหมื่นครับ
อ
ขอบคุณพระเจ้าครับผมปล่อยเช่า
ืมอาเมน
ก็เอาเงินก้อนนั้นแหละให้ให้พ่อแม่ ใช้ชีวิตอยู่ในตรงนี้ครับไม่ขาดเหลือขาดสนเลยผมก็โอนไปใช้ นี่แหละก็สิ่งที่ผมอยากจะ อธิษฐานอยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับอยากจะพูดจากใจ ด้านด้านการงานด้านอะไรตรงนี้รู้สึกรู้สึกว่าผมอิ่มตัวจากการงานที่ผมทำอยู่ผมรู้ว่าผมอยากจะอยากจะทำแบบอะไรที่เป็น ให้ ให้ใครคนหลังๆรู้ว่าผมอะ ดีมีทั้งดีกับไม่ดีอย่างเงี้ย
อยากจะสร้างตัวตน
อยากจะครับอยากจะสร้างตัวตนหนึ่งในนั้นนะก็คือแล้วขอบคุณที่ด้วยช่อง YouTube นะผมทำไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเมษมีนาตอนนี้ครบหนึ่งแสน subscribe คนติดตามหกร้อยกว่าคน
โอ้
ไวมาก
ครับสองเกือบสองเดือนเอง
คนนี้หกคนนะ
ครับผมแต่ผมแต่ผมทำเพลงเพลงแต่เพลงชนเผ่า
คนนี้คนติดตามหกคน
ชั่วโมงครบยังครบชั่วโมงยังชั่วโมงยังไม่
อยู่ว่าจะ ยังเลยครับ
อืม
ได้ใช่ไหมขาดเยอะ
ครับ ยังไม่ครบเลย
ชั่วโมงขาดเยอะ
ครับชั่วโมงยังไม่ครบเลยแต่แต่ก็
subscribe ได้เนาะ
แต่ subscribe ได้แล้วครับ
ติดตามงานที่เขาเป็นเลย
ชั่วโมงไม่ยากอะ
ชั่วโมง <laughs> ครับแล้วก็
อ๋อ
อยากอยากอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่มาเจอโบสถ์นี้ครับว่าเจอพี่น้องคริสตจักรที่ดีทุกคนเนาะบางครั้งผมก็รู้สึกท้อ เหนื่อยกับการทำงานเนาะทำงานหกวัน เสาร์เว้นเสาร์อย่างนี้ครับแต่ปีโอลาดยาวโอโอมีโอไปถึงปีหน้าแล้ว
โอ้
งานออเดอร์ยาวเลยครับ
ตอนนี้รับคนเพิ่มค่ะ
อืม
ตอนนี้ต้องคุยกันทางหลังเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันได้ครับไม่เป็นไรครับ
อืม
หลังมา
อันนี้เลิกเลิกเลิกเที่ยงคืนสี่ทุ่ม
ครับ ครับบางคนก็ทำงานเยอะก็ไม่ได้ขนาดนี้ก็มีเมื่อวานผมไปเกาหลีแล้วขอบคุณพระเจ้าผมมีเกาหลีอีกคนหนึ่ง เป็นฝาแฝดเมื่อวานผมเพิ่งไปช่วยงานที่ผมไม่รู้ที่ต่อ ความความไว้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 วางใจกันอ่ะมันคือสิ่งสำคัญครับผม ผมทำให้เขาไว้กับคบกันมาสามปีคือคือว่าวันหยุดไปช่วยงาน จนเมื่อวานล่าสุดเนี่ย ผมว่าผมผมแค่หลอกหลอกใจถามเขาดู ว่าผมต้องการเงินยี่สิบล้านผมจะไปใช้หนี้ ผมพูดอย่างนี้แต่ที่จริงผมผมผมไม่ได้ใช้ผมก็แค่ลองใจดู ว่าคุณจะเอาเท่าไหร่คือบอกคือบอกว่าว่าขอยี่สิบล้านแกก็คุยกับพี่น้องสองคนแล้วจะให้ผม โอ้เอาจริงไหมเอาเมื่อไหร่โอ้แล้วถามไปถามมาก็จะจะหาหาแฟนให้คนเกาหลีทำวีซ่าให้ ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าแล้วหาให้จุดทุกจุดเลยผมไม่เคยเจอคนดีขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
อืม
ผมว่าผมยอมยอมรับว่าผม ผมว่าผมผมเป็นคนทำตัวไม่ดีอะไรบ้างบางครั้งก็หลงไปหลายเนาะเพราะอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยอยู่กับอยู่กับน้องเพราะเป็นวัยรุ่นอยู่ <laughs> ครับ อยากจะ อยากจะอยากจะอยากจะเป็นพยานชีวิตแค่นี้แหละครับ
อาเม
ขอบคุณมากครับ
น